สวัสดีครับวันนี้ผมไซเบอร์นะฮะแล้วก็ เรามี sub ครบ 20 sub กันแล้วนะ ทุกท่านก็คงจะรู้ตามที่คลิปมาแล้วว่าคือคลิปนี้เราจะมาแจก วอลเปเปอร์นะครับผม ซึ่งมันอาจจะไม่สวยนะครับผม ก็ 20 sub เองอ่ะมันจะสวยได้ไง ถ้า 20 sub สวยแม่งถ้าครบ100 sub แม่งจะสวยขนาดไหนวะ นะก็คือนี่คือผมทำเล่นๆนะครับผม ก็ สำหรับ 20 sub นะครับผม แล้วก็มีกิจกรรมแจก intro ก็ผมจะทำให้นะทำให้ทุกคนนะครับ ก็ไปดูกันเองครับสำหรับคลิป แจก intro ฟรีนะครับ ก็สำหรับลิงก์ภาพนี้อยู่ใต้คลิปนะฮะสนใจหรือไม่สนใจยังไงก็โหลดไว้หน่อยเถอะนะครับ ก็ ผม เป็นแบบ 20 ซับเนี่ยมันแบบทำง่ายๆนะครับผม ถ้ามีซับเยอะๆก่อนเดี๋ยวจะทำให้สวยๆกว่านี้นะ เดี๋ยวผมจะใช้ Photoshop ในคอมทำนะฮะ เป็นแบบ 3D เลยนะฮะเหมือนพี่ไฟต้าทำนะครับแบบนั้นนะครับขอบครับ